หากวันหนึ่งข้าเองก็หันดาบเข้าหาท่าน ท่านจะทำเช่นไร
ข้ายินดีเชื่อใจเจ้าไปตลอด
หางโผล่แล้ว
องค์รัชทายาทฝีมือดีมากจริงๆ
ไม่สู้เจ้าหรอก
ข้าคาดไว้แล้วว่าท่านต้องมาเยือนเทือกเขาชางซาน แต่คาดไม่ถึงว่าใต้เท้าเหลินกลับเป็นอย่างเดียว ที่ไม่ได้อยู่ในแผนการ
เจ้าคาดไม่ถึงข้าก็คาดไม่ถึงเช่นกัน เราสองคนต่างหลงกลรัชทายาทแล้วหมากนี้ท่านวางมาดีเหลือเกิน ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย ที่แท้ข้าถูกหลอกมาเทือกเขาชางซาน
องค์รัชทายาทใช้ความสูงศักดิ์ของท่านเพียงเพื่อล่อข้าออกมาอย่างนั้นเหรอ
ก็เจ้าเป็นถึงหัวหน้าผู้พิทักษ์ของจงอี้โห ยอดกระบี่ที่หาได้ยากของต้าจิ้ง
องค์รัชทายาทรู้ตัวตนของข้าตั้งแต่เมื่อไหร่
เจ้าเคยภักดีกับข้ามาตั้ง7 ปี ข้าย่อมไว้ใจเจ้าอยู่แล้ว แต่เจ้าไม่อาจจะเป็นองครักษ์ประจำตัวข้า ปกครองทหารรักษาพระองค์ของจวนข้าได้ เพียงแต่ครั้งนี้ไปเจียงหนาน จงอี้โหดูจะร้อนใจจนเกินไป ภายใน2 วัน ต้องส่งถึงมือล่วหมิงซีอารักษ์กรมอาญาให้ได้
ผู้น้อยน้อมรับคำสั่ง
เขาไปแล้ว ท่านรู้ว่าเขาน่าสงสัยตั้งแต่เมื่อไหร่
คืนวันที่ถูกลอบสังหารข้าเคยบอกว่าในพวกเราต้องมีไส้ศึก
แต่คนที่ใกล้ชิดเรามีย่นฉินย่นซูวันซัวจีลี่ แล้วก็เจียนซ่งนี่อีก
วันที่ได้เล่มบัญชีร้านข้าวมาข้าก็บอกเบาะแสเหมืองแร่ทองแดงในเวลา2 ชั่วยาม หากในพวกเขามีใครที่แพร่งพรายออกไป
วันนั้นจงหลี่เหวินก็จะลงมือแน่
ที่แท้ก็ตอนนั้นเอง
คืนวันที่ลอบสังหาร ไม่เอาชีวิตข้ากับอัลเลอร์ ทำเพียงเพื่อเตือนเราเท่านั้นก็เป็นคำสั่งที่เจ้ารับมาใช่ไหม
สำหรับข้าองค์รัชทายาทมีบุญคุณที่ข้าอยู่กับท่าน
น่าเสียดายที่เจ้าก็ทรยศข้าอยู่ดี
จงอี้โหก็มีบุญคุณกับข้าเช่นกัน ข้าจำเป็นต้องทำแบบนั้น องค์รัชทายาท เตรียมรับมือ
เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหานเย่
องค์รัชทายาท ข้ารู้ว่าท่านใจอ่อน ท่านฆ่าข้าไม่ลงหรอก
ข้ารู้แค่ว่า เจ้าเป็นสหายข้ามาถึง7 ปี
ได้รู้จักกับองค์รัชทายาท ชีวิตข้าก็ถือว่าคุ้มแล้ว
ท่านคิดว่าจะต้องเป็นเช่นนี้อยู่แล้ว เลยไม่พาทหารสักคนมาที่เทือกเขาชางซานก็เพื่อไว้ชีวิตเขา
น่าเสียดาย ที่เขาทะนงตัวมากจนเกินไป ไม่รับในไมตรีข้า
เขารับในไมตรีท่านแล้ว ไม่เช่นนั้นพระองค์เองก็คงไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย
ไปเถอะ
องค์รัชทายาท ท่านกับข้าก็นับว่าเป็นสหายและคนรู้ใจด้วย หากวันหนึ่งข้าเองก็หันดาบเข้าหาท่าน ท่านจะทำเช่นไร
เรินอันเลอร์ จะใช้คนจงอย่าระแวง หากระแวงก็อย่าใช้เขา ข้ายินดีเชื่อใจเจ้าไปตลอด